ถ่ายอีกนิดหน่อยนะครับวันนี้ จริงๆไว้ถ่ายให้ตัวเองดูมากกว่าจะให้คนอื่นดูไม่ต้องมีคนเข้ามาดูก็ได้นะครับ ถ่ายเป็นภาพความทรงจำ สัก สองสาม นาทีว่า ข้าน้อยได้มาอยู่ที่หาดแม่พิมพ์ จังหวัดระยองภายใต้บรรยากาศที่ สวยสดงดงาม แล้วก็ในรอบหลายปีมานี้ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ลง แช่น้ำทะเล แทบจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยว่ายน้ำเป็นนะ เว้ย น้ำมูกไหลเลยนะ ให้ดูนะครับ ขณะนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสักหกโมงเย็นละ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสองศูนย์ อายุเริ่มที่หกสิบหก ความจริงเลขหกหกเนี่ยเป็นเลข เลขหมอเลขพยาบาลเลขช่วยเหลือสังคมเลขโพธิสัตว์ สงสัยปีหกหกนี่จะเป็นปีที่ต้อง ขับเคลื่อนไปตามรอยพระโพธิสัตว์อีกมากมาย และเป็นปีที่อายุหกสิบหกด้วย ไม่รู้จะเกี่ยวพันกับ รหัสชีวิตที่ไปเรียนมาจากไต้หวันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อฐานหกหกเนี่ยเป็นฐานของ พระโพธิสัตว์ ซึ่งตรงกับงานโสดาโพธิสัตว์พอดีเลย <laughs> วันนี้เล่นเล่นลิเกเล่นรหัส ตัวเลขแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่างานโสดาโพธิสัตว์เนี่ย เราทำไม่ได้ทำคนเดียวเราจะกระจาย กระจาย บารมีของพระโพธิสัตว์ลงมาแล้วก็ ทำงานเป็นทีม เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเป็นเครือข่ายภายใต้ สี่หลักการน้ำแกงสี่รส ให้เกียรติ ชื่นชมสำนึกคุณ มองบวกแล้วก็ให้อภัยนะครับ ในวันนี้ไม่ได้คิดจะพูดเลยนะเนี่ยนึกว่าจะให้ดู ชายทะเลเฉยๆ นะครับแต่กลับมาได้พูดถึงเรื่อง รหัส เลขหกหกของตัวเองเอ๊ะ เอ๊ะแล้วใครเนี่ยวิยดายาดาขอบคุณครับเข้ามา ความจริงเรื่องรหัสชีวิตเลขเนี่ย ไปเรียนกับท่านถนอมที่ประเทศไต้หวันมาแต่เดี๋ยวนี้ท่านถนอมเนี่ย เก่งเรื่องนี้มากเราแค่เพียงรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะครับ เอาแค่พอเป็นกระแส เป็นองค์ความรู้ไว้คุยไว้พูดเล่นสนุกสนานเฉยๆนะครับ ครับวันนี้ก็พามาดู พามาดูพระอาทิตย์ตกดินที่ หาดแม่พิมพ์ สวยงามนะครับ เราพักที่แม่พิมพ์รีสอร์ท นี่แม่พิมพ์รีสอร์ทนะ แล้วก็ด้านหลังของเราก็คือ ชายหาดที่สวยงามมากนะครับ ลงทุนไกลกว่าพัทยาอีกร้อยกิโลแต่ว่าได้ หาดที่สะอาดน้ำที่อุ่น แล้วก็มีพลังนะครับ ขอบคุณครับ